น้ำมันเครื่องมันอย่างเดียว
ก็มาทดลองเครื่องเจาะดิน
เวลาเติมน้ำมันเนี่ยเราใช้การนอน
รุ่น A43 นะครับที่แยกกระโดกนะครับ
เวลาเติมน้ำมันเราใช้
ครับเติมตรงนี้ก็ใช้การนอนเหมือนกันนอนสี่จังหวะ
ตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ
เติมน้ำมันเครื่องก็เหมือนกันใช้การนอนแล้วเราก็มาดูไว้
ลักษณะดิน เป็นดินลูกรัง
น้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันนี่ออโต้ลุก
นะครับ
ไม่ใช่ออโต้
เป็นดินลูกรังน่าจะเป็นดินถมนะ
เป็นอะไร
เป็น
พื้นดิน
น้ำมันเครื่องของสี่จังหวะ
ประมาณนี้ครับ พื้นดินทั่วไปจะประมาณนี้นะครับเป็นดินลูกรัง
แต่
ดินลูกรังถม
คือตัวนี้มันไม่ต้องผสมน้ำมัน
นะครับ เป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับรุ่น A43
เติ มน้ำมันเครื่อง
พร้อมดอกเจาะขนาด8นิ้ว รุ่นนี้จะมีน้ำมันเครื่องนะครับ
เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 95
น้ำมันใช้ น้ำมันเบนซิน
ครับ 95หรือ
เบนซิน 91 95 หรือแก๊สโซฮอล์ 95 ครับ
95 ใช่แก๊สโซฮอล์ ถ้าเป็นสี่จังหวะ
อันนี้ไม่ต้อง
ตัวนี้ไม่ต้องผสมน้ำมันเครื่องไม่ต้องผสม
ตัวนี้ไม่ต้องผสมถ้ามันเป็นสี่จังหวะ
แล้วอันนี้ใส่น้ำมันเครื่องสี่จังหวะ
น้ำมันออโตลูปนะครับ
ครับน้ำมันเครื่องสี่จังหวะ
น้ำมันเครื่องใช้น้ำมันเครื่อง4จังหวะ ดอก8 นิ้วนะครับ
ไป ที่ของอะไร
เป็นแบบรถเข็นล้อเดี่ยว
ใส่ยาก
ครับ ความคล่องตัวสูงครับ นะครับ
แต่ตัวนี้มันเพิ่งมาใหม่
เสียงเบาสตาร์ทง่ายครับ
มาลอง ทดสอบเลยเนี่ย
ไม่พี่คือมันมาใหม่ก็จริงแต่ มาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ผมไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวมันไง ต้องถาม
ว่า
ใช้น้ำมันเครื่องอะไร
น้ำมันเครื่องใช้
สี่จังหวะแล้วเบอร์ 40 ไปแล้ว
มันต้องเป็นออโต้ลูปหรือว่าเป็น
ไม่ใช่
มันเครื่องเบอร์ 40 อ่ะ
น้ำมันเครื่อง 4 จังหวะ
สี่จังหวะ
ของเครื่องตัดหญ้าใส่ได้เลยของมอเตอร์ไซค์4จังหวะ
การเครื่องตัดหญ้า
เบอร์ 40 แหละ
ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ โจ๊กโจ๊ก
กดโชกกดโชก อ๋อมันใช้เหมือนเครื่องตัดหญ้าแหละ
เหมือนกันครับกับเครื่องตัดหญ้า
เพราะว่ามันเป็นคัส
ตรงนี้ดินค่อนข้างแห้งนะครับเวลาเจาะเนี่ยเราต้องโยกหน่อยครับโยกเครื่องซ้ายขวา นะ โยกเครื่องช่วยหน่อย เพราะดินจะแห้งมาก ครับดินแห้งเป็นฝุ่นเลยครับ
ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงป่ะ